รอกันมาอย่างยาวนาน ในที่สุดของก็มาถึงมือผมแล้วกับบลูเรย์Rebuild Evangelion ทั้ง สี่ ภาคของค่าย DEX เริ่มกันที่ภาคแรก หนึ่งจุดหนึ่ง You Cannot Alone ภาคแรกเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของปกสีแดงล้วนเลยนะ ปกในเนี่ยก็เหมือนกับปกนอกเลยเป็นสีแดงล้วนเช่นเดียวกัน ในกล่องประกอบไปด้วยแผ่นพับข้อมูลแล้วก็แผ่นบลูเรย์อีกหนึ่งแผ่น แผ่นพับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครต่างๆ รวมไปถึงงานเบื้องหลังของภาคนี้ และก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับ hideakianno อีกด้วย ภาค สองจุดสองสอง You Cannot Advance แพ็กเกจและข้อมูลของแผ่นพับในภาคนี้เนี่ยก็ไม่ต่างจากภาคหนึ่งเท่าไหร่ ตัวแผ่นพับก็ยังเป็นข้อมูลตัวละครและเนื้อหาภายในเรื่อง รวมไปถึงเบื้องหลังงานสร้างต่างๆ ในภาคนี้ ต่อกันที่ภาค สามจุดสามสาม You Cannot Redo ภาคนี้ก็จะแตกต่างจากภาค หนึ่ง และ สอง ตรงที่ข้อมูลตัวละครและก็เนื้อเรื่องเนี่ยเขาให้มาเป็นหนังสือเล่มแบบนี้เลย อย่างที่บอกไปว่าข้อมูลตัวละครเนี่ยเขาให้มาเป็นหนังสือนะ ก็เลยจะไม่มีแผ่นพับในกล่อง ในเล่มเนี่ยก็จะเป็นรูปตัวละครแล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่ปรากฏในภาคนี้ และภาคสุดท้าย สามจุดศูนย์บวกหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง Thrice Upon a Time ภาคนี้จะพิเศษตรงที่เขาให้มา สอง แผ่นเลยนะ แผ่นหนึ่งก็จะเป็นแผ่นหนัง อีกแผ่นก็จะเป็น special feature ต่างๆ เช่นตัวอย่างหนังหรือเบื้องหลังเป็นต้น และก็ยังมีภาพร่างของตัวละครรวมไปถึงข้อมูลเนื้อเรื่องเหมือนกับภาคก่อนๆอีกด้วยสำหรับเสียงพากย์เนี่ยภาค หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นการพากย์ใหม่หมด แต่ก็ยังมีบางตัวละครนะที่ยังใช้นักพากย์คนเดิมเหมือนฉบับก่อนหน้า สาม ภาคแรกยังไม่มีจำหน่ายในเว็บของทาง DEX นะ จะได้เฉพาะคนที่ pre-order เอาไว้เมื่อหลายเดือนที่แล้ว ส่วนภาค สี่ ก็กำลังเปิด pre อยู่ คนที่มีก็คือได้จากอีเวนต์ฉายหนังภาค สี่ เมื่อต้นเดือนที่แล้ว ส่วนในรูปก็เป็นคอลเลกชันแผ่นซีดีของเรื่องนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเก็บครบสักที